มีการคาดการณ์กันว่าในปีหน้าประเทศไทยอาจจะประสบปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรงคำว่าภัยแล้งต้องพูดอย่างไรทั้งในภาษาจีนและอังกฤษติดตามจากน้องณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบครับ
สวัสดีค่ะ hello นีห่าว knock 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 มีใครอยู่หรือเปล่าคะณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่า ถ้าฝนไม่ตกนานๆเนี่ยนะคะ มันก็จะเกิดภัยแล้งค่ะ ภัยแล้งภาษาอังกฤษแบบไทยๆออกเสียงว่า drought แต่ฝรั่งออกเสียงว่า drought ดูปากณัชชานะคะ drought ทบทวนอีกรอบนะคะ drought ส่วนภาษาจีนออกเสียงว่าปัมปะเริ่มปัมปาม การห่าน ดูปากณัชชานะคะ การห่าน ทบทวนอีกรอบนะคะ การห่าน การห่าน พรุ่งนี้พบกันใหม่กับณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบใน Asia Connect ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 再见。